ต่อครับจากคลิปวังหัน ข้าวจี่ทาไข่เฮา โดย เชฟตาย นี่ ยอดครับ ใส่แดดๆเลยฮะ ครับผมนอกจากจะมีข้าวจี่แล้วก็มีต้มขาไก่นำเด้อครับเด้อ นี่ พอครัวเขาเตรียมพร้อมแล้วเติมเกลือลงไป นี่ครับเรียบร้อย ข้าวจี่ทาไข่โชว์หน่อย
ทำเป็นไอ้ชาชักไปได้
ต่อจากคลิปฟังหันนะครับผม มันบดตอนอย่างไรพอดีมีสายโทรเข้า เหลืองอลามเลยครับท่าน ยอด เนี่ยครัวกับหม้อ ต้มน้ำ ขาไก่เตรียมพร้อมแล้วครับ พร้อมสิลงหม้อแล้ว
แต่มันใช้ได้นิ้วใช้ได้
สักครู่ ไข่หลาดไปนำ EP 2ครับผมเมื่อกี้ ขาดไปหน่อยนึง ต่อเติม เหลืองอันเนอสั่ง โดยเชฟต่าย โอเคเดี๋ยวมาติดตามครับผม ผสมน้ำหวานครับกินอะไรโควิดครับพี่น้อง น้ำให้บัวๆเด้อนี่เพราะไม่น้ำอย่างนี้นี่เพราะว่าเขาเจ้า
บอกโซดาผสมน้ำแดง
วันนี้ถึงวันที่20เขาห้ามขายเหล้านะครับเราผสมน้ำแดงกิน
เดี๋ยวถ่ายเห็นเลยผม
จับมือในสักข้าวนะ
น้ำเผึ่งเหลืองห้อยๆครับ
ตายจับมือสักข้าวเนี่ย
เขย่าในจักหน่อยนี่
มี ABC เองกินอยู่กลางก่อย
จวด
แค่
โอ้เหลืองเป็นตะกินเนาะ
2 เหรียญ
เขากับสีเสียขนาดท่าน
ไว้นี่นะเป็นจับมือ
เอาเป็นกลางไป20 บาทไป
แล้วก็เนาะ
ไม่เรียนได้บ่เนี่ยมีคนเรียน
แล้วเดี๋ยวมาติดตามต่อครับ โอเคครับต้มน้ำแล้วก็ โอ้ย น้ำบ่ทันเดือดครับ มีเงาต่ออยู่ ย่างต่อไป รู้สึกว่าคลิปนี้สิบ่จบนะครับอาจจะ ตัดไว้ก่อน โอ้โหเหลืองหุย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาไปก็ตำ
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนี่จีเขา
โอ๊ยเออเออ
ห่อนๆเลยครับ
มันห่อนกับตำหูพร้อมแม่นบ่
อืม โอเคเอากินครับแซ่บๆบ่ต้องปรุงเลยวันนี้
แซ่บหลาย ไว้แล้วข้าวเหนียวกับอันแซ่ใส่เกลือมันก็เลยแซ่บ ไข่กะทิใส่ปลาแดก
แจ๋ว จีท่าไข่ไล่โควิด
อยู่น้ำเฮาก็อยู่โลดสร้างมันดอก
อืม
มาพอกันโควิดก็ได้
จัดไปครับ
อยู่นำกันก็ฮักกัน
แมน
ที่จำ
ถูกต้องครับผม
มุงบ้านบ้านอีบัด
เอาเบิ่งกล้องในห้องบัดนี้ แซ่บครับพี่น้องครับ นี่ของใหญ่ๆเพิ่นใหญ่ๆเพิ่น จางเลยเข้มพี่
พอดีพอดีเลย
ใส่ปลาแดกน้ำบ่สั่ง
แซ่บนัวปลาแดกกันนัว
โอ้แจ๋วเลย โอ้เอาแซ่บๆครับผม นี่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ นะโอเคนะครับเด้อ
มาปอกไข่เว้ย
สิได้กินได้บาทนี่แซ่บๆขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ก็มีกระซังอะมีเวียกกินคือเก่า
แม่นครับ ถูกต้อง
วิทย์วิทย์วัฒน์ที่
อืม
วิทย์กวิทย์โลด
อืม
กินคือเก่าล่ะ
มีทุกอย่าง โอเคครับ